ครับสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาแล้ว จะไป เตรียมตัวออกตั้งแต่7:10กว่านาทีนะครับ จะออกไป ขนส่งเพื่อจะไป ยกเลิกการใช้ แก๊สนะครับถังแก๊สนะเราไปดูกันว่าขั้นตอนการ ยกเลิก จะยุ่งยากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา เรียบเรียงกันอีกรอบหนึ่งว่า ค่าใช้จ่ายหรือว่าการยกเลิกเนี่ยจะ มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถอด ถังแก๊สเองนะครับ แล้วก็ไม่มีใบอะไรสักอย่างนะ ก็ไปหากรมการขนส่งเลยว่าเขาจะบอก ให้เราทำอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้ก็ได้ออก ถอยรถออกจาก ตรงหน้าบ้านก็ไปตอนเช้าๆอย่างนี้นะครับ ป้องกันไม่ให้ รถติดระหว่างทางนะครับ ก็ จะมุ่งหน้าไป ที่ขนส่ง แถวตากอากาศบางปูเลยนะครับ ไม่รู้ว่ารถจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน
ช่วงระหว่างขับรถออกจากหน้าหมู่บ้านนะครับ ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ เขาจะต้องมีใบวิศวะแจ้งให้ปลดหรือเปล่า ต้องมีเซ็นใบรับรอง ว่ายกเลิกหรือเปล่า ก็คิดอยู่นะครับ แล้วก็กังวลมากเลย แต่ยังไงก็ต้องไปนะครับ ไปลองดูว่า มัน เราถอดเองเราไม่มีใบแจ้ง หรือว่าไม่มีใบ เซ็นรับรองจากวิศวะนะครับ ก็กังวลอยู่เหมือนกันนะครับ กลับก็ได้เข้ามาถึงขนส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต่อแถวนะครับ รอเข้าตรวจสภาพ แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเรามายกเลิกถังแก๊ส LPG นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจบริเวณติดตั้งถังแก๊สแล้วก็ตรวจ เช็คดู รายละเอียดต่างๆ ครบแล้วก็ รอรับเอกสาร เพื่อไปยื่นเรื่องในสำนักงาน ให้นำรถออกไปจอดไว้ รับเอกสารเสร็จก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็เขียนใบคำร้องขอนะครับ ตามรูปแบบที่ถ่ายให้ดูนี่ครับ เข้ามาเขียนตัวใบร้องขอเสร็จสรรพนะครับ แล้วก็ต่อรับบัตรคิวเช่นเดิมนะครับ เพื่อไป แจ้งเจ้าหน้าที่ หรือว่าให้เจ้าหน้าที่ทำการพิมพ์เอกสารในเล่มของเรา ว่ายกเลิกในการใช้ แก๊ส LPG นะครับ แล้วก็ต่อภาษีไปในตัว ก็พอดีครบรอบต่อภาษีก็เลย จัดการไปทีเดียวเลย ทำเบ็ดเสร็จก็ราคาอยู่ที่ 103 บาทนะครับ การแจ้งเปลี่ยนยกเลิกถังแก๊ส ก็จะมีคำร้อง 5 บาทนะครับคำแก้ไขพิมพ์ในสมุดเล่มเราอีก 50 บาท แก้ไขในเล่มจดทะเบียน ค่าตรวจสภาพ 50 ใช้เวลาอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงได้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านเนี่ยฮะออกมาหารถที่จอดไว้นะครับ เราจอดไว้ข้างนอก เราไปรับเอกสารก็เสร็จสับเรียบร้อยกลับบ้านเลยครับ กลับก็เป็นนั้นว่าเสร็จทุกขั้นตอนก็ได้เดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ถามถึงใบอะไรสักอย่าง เพียงแต่เราแจ้งให้เขาทราบว่าเราจะยกเลิก ถังแก๊ส LPG นะครับ หรือก๊าซนะครับ LPG ออกจากระบบแล้วก็ใช้แต่เบนซินอย่างเดียว หรือใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับกับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ